สวัสดีครับพบกับช่างอุ๊ดนะครับ วันนี้ก็ ว่างก็ไปเดินร้านรับซื้อของเก่านะครับ ก็ไปเลือกซื้อ เครื่องมือช่างบ้างอะไรที่เขาทิ้งบ้างนะครับพัดลมเก่าบ้าง ก็ตรวจเช็คตามสภาพเราเห็นก็ ยั่วน้ำลายกันหลายตัวเลยนะครับ ก็ มองมองดูแล้วนะครับ ก็อย่างนี้ครับผม บางท่านเห็นในคลิปว่าทำไมมีพัดลมมาซ่อมแล้วทำไมเอาไปแจกจ่ายญาติบ้าง คนรู้จักบ้าง ซ่อมได้บ้างซ่อมไม่ได้บ้าง ก็มาจากนี่แหละ ก็เป็นคนชอบ ชอบ พูดง่ายๆชอบ ดี ไอ วาย บ้างชอบ สร้างจากของเก่าบ้างเห็นก็ รู้สึกเสียดายนะครับรู้สึกเสียดายอย่างตัวเนี้ย เขาก็เอามาทิ้งพัดลมตัวนี้ ดูสภาพแล้วมันก็โอ้สวยดีนะครับมีอุปกรณ์ครบแบบนี้ก็ ทางอุดก็จะเก็บไว้ซื้อไว้นะครับ อย่างตัวนั้นก็ Hatari นะครับส่วนมากจะเน้น Hatari ซะส่วนมากนะครับ ตัวสิบแปดนิ้วก็สวยนะมองดูสวยๆหลายตัวเลย ส่วนมากเพื่อนๆช่างก็มาเดินเลือกซื้อกันเยอะครับ เขาก็เอาไปซ่อมขายบ้างซ่อมใช้บ้างก็มี เยอะครับผม ก็ใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนมาทีหลังก็ได้เลือกทีหลังนะประมาณนั้น ก็ตัวไหนซ่อมได้ก็ ซ่อมไว้นะครับ ซ่อมไม่ได้ก็ขายเศษร้านเศษคืน ซ่อมได้เยอะครับคนนั้นมาขอบ้างคนนี้มาขอบ้าง ขอผ่านไปผ่านมาเห็นซ่อมพัดลมนึกว่าเปิดร้านซ่อมก็เอาพัดลมมาให้ซ่อมก็มีนะครับ อันนี้ก็มาพูดให้ฟังเรื่อง หลายคนอาจจะสงสัยทำไม พัดลมมาแต่ละอาการแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ ตัวสูงๆอย่างนี้โอยี่ห้ออย่างนี้ ทนดีนะพวกนี้ เอามาขายก็ไม่รู้ว่าโดยสาเหตุผลกลใดนะครับถึงขาย
สองร้อยยี่สิบโอนะสิบ
ก็เห็นแล้วก็อยากจะได้
สามสิบสาม
มีเวลาก็ จะทำคลิป
ตัวนี้
เป็นรุ่นๆเป็นตัวๆไปให้ชมนะครับถ้าไม่มีเวลาก็
โอ
ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับมีตัวไหนเข้ามา หรือน่าจะเอามาได้ส่วนมาก ก็จะเอาตัวที่สภาพครบๆเดิมๆนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปหาอะไรมาใส่มานั่นมัน ก็ ครับตามที่เห็นมีหลายอย่างครับเจออันนั้นอันนี้ก็เห็นก็อยากจะได้บ้างอยากจะเอามา หรือมาแกะให้ชมบ้างนะครับ ก็ คอยชมนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ก็ใครเจอร้านของเก่านี้ก็น่าเก็บไว้ครับน่าเอาไปศึกษา ช่างอุ๊ดไม่ได้เก่งนะครับแต่ก็ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ไปนั่นแหละ ตัวนี้ก็ว่างก็จะทำคลิปนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อจากนี้ก็ได้ หรือไม่ยังไงลองดูก่อนอีกทีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ